เดินต่อค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ยังต้องใส่แมสอยู่เนาะ ดูกุ้งค่ะเพื่อนๆ กุ้งสดๆ <laughs> เลยเลย กล้องเลยไปนิดนึง ที่นี่เขาจะหยุดหลังสงกรานต์นะคะเพื่อนๆ ช่วงสงกรานต์ก็มาหาซื้อได้เนาะ แต่เราว่าจะไปดูทุเรียนแต่ว่าไม่รู้จะแพงไหมนะทุเรียน เคยมาซื้ออยู่ค่ะ ช่วงหน้าทุเรียนเนาะ เนี่ยมาเพียบเลย ทุเรียนเยอะแยะเลยเพื่อนๆ เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยเดินไปดูนะคะ ก้านยาวก็มาแล้ว พี่เขากำลังเลือกก้านยาวให้เพื่อนๆ ร้านนี้ วรากร มีชะนีด้วย เยอะเลย เยอะมาก ร้านนี้ค่ะเพื่อนๆ ซื้ออาหารกับขนมให้เจ้าสัวเนาะ เปิดแล้วนะคะ เพชรคอนเนอร์เนาะ ร้านประจำเราค่ะเพื่อนๆ ได้อาหารแมวถุงเดียวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ Revolution อ่า ยาหยดหมัดเห็บหนอนหัวใจอะไรไม่มีนะ ของหมดเขาแนะนำอีกยี่ห้อหนึ่งค่ะ แต่เจ้าสัวไม่เคยใช้นะ แม่บ้านก็เลยจะมาดูอีกร้านสองร้านนะคะเพื่อนๆนะ ก็เลยขับเข้ามาในสนามหลวงสองเลยนะคะ ร้านนี้ก็ร้านใหญ่นะ แต่ไม่แน่ใจว่ามีไหมเนาะ Doggy Heart นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ ต้องเดินเข้าไป ด้านในค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปในนี้มีอีกสองร้านค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนาะ ร้านเปิดแล้วเพื่อนๆร้านนี้นะ ร้านเมื่อกี้ไม่มี Revolution นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินต่อเนาะไปอีกร้านหนึ่งนะคะ เข้าซอยนี้แล้วกัน <laughs> ซอยเอ่อของเล่นของใช้พวก นกพวกแกสบี้พวกเอ่อ หนูแฮมสเตอร์นะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวก็จะได้เสียงเจ้าเจ้าของนกนะคะ เดินทะลุไปนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเดินทางโน้นก็ได้ค่ะ มันจะมีอีกร้านหนึ่งอยู่เลนกลางเนาะ ทะลุตรงนี้แล้วกัน ร้านก็ เซ้งแล้วก็ปิดหลายร้านนะคะเพื่อนๆไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะเปิดกันทุกร้านเลยนะคะแต่เสาร์อาทิตย์ที่นี่ก็จะคึกคักหน่อยนะคะสนามหลวงสองค่ะ อยู่เขตทวีวัฒนาเนาะ ฝั่งธนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดินไปร้าน ที่ขายอาหาร หมาแมวเหมือนกันค่ะ อยู่ใกล้ๆเนี่ยแหละอยู่เลนกลาง ไม่รู้เปิดหรือยังนะคะร้าน เหมือนจะยังไม่เปิด หรือเพิ่งเปิด เหมือนยังไม่เปิดค่ะเพื่อนๆร้านเนี้ยค่ะ ร้านเนี้ยวนะ ยังไม่เปิดเลย ซิ่งไม่เกรงใจใคร ทานข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราออกเดินทางเนาะ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูที่ <coughs> อาหารนะคะ ว่าเขามีอะไรบ้างนะ นี่ก็จะมีผักสดด้วยน้ำแข็งฟรีนะคะเพื่อนๆ รถก็ทยอยมาเรื่อยๆเลย ร้านนี้แม่บ้านกินสองครั้งแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น ของของขายนะคะ คนเยอะมากๆเลยเพื่อน อาหารเขาเยอะอร่อยด้วย เป็นบรรยากาศอะ มาไหว้เจ้าพ่อศาลพระกาฬกันเพื่อนลพบุรีเนาะ วันนี้วันที่สิบสามนะคะ สิบสามมกรา เอ้ยไม่ใช่วันที่สิบสามเมษายน
รอข้างล่างนะคะ รอตรงร่มนี้เลยจ้ะ
มีส่งน้ำได้นะตรงนี้ ขึ้นไปไหว้กัน เอ้ยข้างบนเคยมีนี่ ซ้ายเหรอ อ๋อตรงไปเหรอวัดพิกุลทอง ไม่เห็นอะ ไปทางไหนอะ
เดี๋ยวทางไหนจ๊ะ
น่าจะตรงนะ
ตรงเบรกนะ
นู่นไงพระองค์เบลเลอร์เลยหลวงพ่อแพร
ตั้งตระหง่าน
เออ เมื่อกี้ก็เหมือนเขาเมื่อกี้เขาก็ก็เหมือนเขาเอาหลวงพ่อแพรขึ้นนะ
เห็นไหม เหรอ
เออ
ตั้งตระหง่านเลยนะ
ขึ้นรถไอ้นี่น่ะ
สวยนะน่ะ
สวยสวยองค์เบลเลอร์เลยโอ้เหมือนวัดม่วงเลยเนาะ
เนาะ เออ ตั้งตระหง่านข้างทาง
สวยเนาะ
ไม่เคยมาสักที
เออบ้านใกล้แค่นี้ อืมสวย เรามาที่ตลาดย้อนยุคนะคะเพื่อนๆบางระจันค่ะวัดปลูกเกาต้น โอ้โหไปก่อนนะไม่ไหวแล้ว
เอ๋มีความที่
เออเข้าไปสิรีบเข้าไปถ่ายรูปสิไป
ได้เจ้าค่ะขอถ่ายรูปได้เจ้าค่ะ
ไปดิเร็วๆขอถ่ายรูปได้
มีหลายท่านเลย
มีหลวงปู่ธรรมโชติ
โอ้นึกนึกถึงอยู่อยู่ปืนใหญ่บางเสาธงนั้นไอ้เนี่ยเสาธงอ่ะตลาดเสาธง
เออเนาะ
ปิ้งอ่ะ
อร่อย
น้าแดง แกดูข้าวโพดย่าง
พี่พี่ดีถ่ายรูปให้หน่อย
เออเอ๋ไปถ่ายที่
นี่เดี๋ยวเราจะถ่าย
จะถ่ายให้
เดี๋ยวเราจะถ่าย ย้อนยกย้อนยก
เนี่ยโอ้โหเยอะดูดิโอ้โหดำทำไมมากเลย
เข้าไปนู่นเข้าไปนู่น
ไปดู
ไม่ใช่เข้าไปดิ เข้าไปเลยเดี๋ยวตามไปเข้าไป พี่สาเข้าไปเลยเดี๋ยวตามไปไปรถน้ำมนต์ ก็ตามไปเลยเข้าไปเดี๋ยวแม่ตามไป ไปรดน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ไป ในส่องน้ำพระนะคะ อ๋อส่องน้ำพระ
จบ
คนนั้นนะคะ